สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามกับแนวทางหวยลาวทีวีฮานอยสตาร์ลาว เอช ดี นะคะ จากอาจารย์น็อตตี้พารวยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ และเรามาเริ่มดูกันที่แนวทางหวยลาวทีวีค่ะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ให้ฟันรูดศูนย์เม็ดเดี่ยว ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เจาะสองตัว ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์ห้า เจาะสามตัว ศูนย์สามแปด ศูนย์เก้าเจ็ด และ ศูนย์ห้าสาม ค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นฮานอยสตาร์ค่ะ ให้ฟันรูดสี่เม็ดเดี่ยว สี่ห้าห้าสี่ เจาะสองตัว สี่สอง สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า เจาะสามตัว สี่เจ็ดห้า สี่เก้าเก้า และ สี่ศูนย์สอง ค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นลาว เอช ดี ค่ะ ให้ฟันรูดหก เจาะสองตัว หกสอง หกหก หกเก้า หกหนึ่ง สองเก้า หกหนึ่ง เจาะสามตัว หกสามแปด หกเก้าสอง และฮานอย เอช ดี นะคะ ให้ฟันรูดสาม เจาะสองตัว สามห้า สามสอง สามหนึ่ง สามเก้า ห้าหนึ่ง และสองเก้า เจาะสามตัว สามเจ็ดสอง สามเก้าหนึ่ง ค่ะ แนวทางหวยจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ